โดยในขณะที่กำลังขับรถมาเรื่อยๆ เป๊กจึงเหลียวไปมองกระจกหลัง และพบว่ามีรถคันหนึ่งกำลังขับตามมา ความเคยชินในการทำอะไรบางอย่างติดต่อกันหลายๆวัน มักจะทำให้คนเราคุ้นชินกับสิ่งที่กำลังทำอยู่ จนทำให้ไม่รู้สึกถึงความตื่นเต้นและความหวาดกลัว ที่จะกระทำสิ่งนั้นต่อไป โดยเป๊กก็เป็นหนึ่งในนั้น เพราะสิ่งที่เป๊กเจอ เป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดว่าจะต้องมาประสบพบเจอ บนเส้นทางสายประจำ ซึ่งประสบการณ์ที่เป๊กได้ตั้งใจนำมาแชร์นั้น มีเรื่องอยู่ว่า เป๊กทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่ง โดยช่วงที่เกิดเหตุ เป็นช่วงที่เป๊กต้องเลิกดึกแทบทุกวัน และช่วงก่อนเกิดเหตุได้ราวๆ 2-3 วัน ก็มีข่าวว่าถนนเส้นที่เป๊กใช้กลับบ้าน เกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนเสาไฟฟ้า คนขับเสียชีวิตคาที่ พอข่าวลอยแว่วเข้าหู เป๊กก็ถูกเพื่อนร่วมงานแซว เพราะว่าเพื่อนร่วมงานส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้ถนนเส้นดังกล่าว จึงไม่ได้รู้สึกถึงความหวาดกลัว หรือชวนหลอนเวลาขับรถมากเท่าไหร่นัก แต่สำหรับเป๊กแล้ว เวลาที่ถูกแซว เป๊กก็มักจะไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก เพราะเวลาขับรถกลับบ้าน ก็มักจะเปิดเพลงฟังไปตลอดทางอยู่แล้ว และในเย็นวันนั้นเอง หลังจากที่เลิกงานในช่วง 5 ทุ่มกว่าๆ เป๊กก็แยกย้ายกับเพื่อนไปขึ้นรถ พร้อมกับขับรถออกจากโรงงาน ไปตามถนนเส้นนั้นเรื่อยๆ จนกระทั่งขับใกล้ถึงจุดที่ได้ยินมาว่าเกิดอุบัติเหตุ เป๊กก็อดไม่ได้ที่จะชะลอรถช้าลง พร้อมกับหันไปมองตรงข้างทาง ซึ่งเมื่อหันไปมองตรงข้างทาง ทุกอย่างก็กลับว่างเปล่า และมีเพียงแค่เศษซากที่เกิดจากอุบัติเหตุก็เท่านั้น ทีนี้เป๊กจึงกลับไปมองทางตรง และเร่งเครื่องขับรถกลับบ้านไปตามปกติ โดยในขณะที่กำลังขับรถมาเรื่อยๆ เป๊กจึงเหลียวไปมองกระจกหลัง และพบว่ามีรถคันหนึ่งกำลังขับตามมา แต่ไฟหน้าของรถคันนั้นแยงตา จนเป๊กเองก็รู้สึกหงุดหงิด แต่เป็นเพราะว่าใกล้จะถึงบ้านแล้ว เป๊กก็เลยไม่ได้ใส่ใจ และเหยียบคันเร่งเพื่อที่จะออกให้ห่างจากรถคันนั้น แต่เรื่องน่าแปลกก็เกิดขึ้นในเวลาถัดมา เมื่อเป๊กเหลือบไปมองกระจกหลังอีกครั้ง ก็พบว่ารถคันนั้นหายไปจากระยะสายตา ทั้งที่เมื่อครู่ที่ผ่านมา ถึงจะเร่งเครื่องตีออกห่าง แต่เป๊กก็มั่นใจว่า รถคันนั้นยังขับมาด้วยความเร็วตามปกติ และไม่ได้ขับช้าเป็นเต่าแน่นอน เป๊กจึงรู้สึกสงสัยเป็นอย่างมาก ว่ารถคันนั้นหายไปได้อย่างไร แต่เป็นเพราะมัวแต่คิดถึงเรื่องรถคันนั้น เป๊กจึงตกใจ และหักพวงมาลัยหลบร่องน้ำข้างทางด้วยความรวดเร็ว เพราะเสียงแตรรถที่สวนมาอีกฝั่ง ทำให้เป๊กมีสติขึ้นมาพอดี ซึ่งพอหลังจากที่หักหลบมาได้แล้ว เป๊กก็รู้สึกใจหายวาบ แล้วรีบขับรถกลับบ้าน โดยไม่ได้คิดถึงเรื่องรถคันนั้นอีกเลย โดยหลังจากที่เดินทางกลับถึงบ้านแล้ว เป๊กก็ไม่ได้เล่าเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นให้ใครฟัง จนกระทั่งเวลาผ่านไปได้ 2-3 วัน เป๊กก็เริ่มลืมเรื่องราวในคืนนั้นไปจนหมด จนมารู้ตัวอีกที ก็เป็นช่วงที่อีก10 นาทีจะเลิกงาน ซึ่งในตอนนั้นเป๊กก็เข้าไปคุยกับเพื่อนร่วมงานตามปกติ จนถึงเวลาเลิกงาน ทุกคนก็แยกย้ายกันขับรถกลับบ้าน เป๊กขับรถกลับบ้านตามเส้นทางที่ตนเองเคยชินอยู่เสมอ ซึ่งในช่วงเวลานั้น แทบจะไม่มีรถคันไหนขับแซง หรือขับสวนมาเลยแม้แต่คันเดียว แต่เป๊กก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะมันก็ดึกมากแล้ว แต่ในขณะที่ขับใกล้เข้าเส้นทางที่เกิดอุบัติเหตุ เป๊กก็สังเกตเห็นรถคันหนึ่ง กำลังขับนำหน้าอยู่ไม่ไกล แต่ทว่าเป๊กก็แปลกใจไปในคราวเดียวกัน เพราะก่อนหน้านี้ ไม่เห็นว่ามีรถคันอื่นนำหน้าเลยแม้แต่คันเดียว มิหนำซ้ำแถวนี้ก็ไม่มีทางแยกอื่นเชื่อมกับถนนเส้นนี้ด้วย และเพราะตอนนั้นเป๊กก็รีบกลับบ้าน เลยไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องนี้มากนัก จนกระทั่งขับรถไปเรื่อยๆ อยู่ๆก็เห็นว่ารถคันหน้าเบรกกระทันหัน เป๊กจึงรีบแตะเบรกในทันที แต่ก็ดูเหมือนว่าจะช้าจนเกินไป ในตอนนั้นเป๊กจึงเตรียมใจเลยว่าต้องชนท้ายคันหน้าแน่ๆ แต่พอผ่านไปได้เพียงเสี้ยววินาที ก็เหมือนกับหนังคนละม้วนกับที่เป๊กคิด เพราะว่ารถของเป๊กนั้นเบรกดังเอียด แล้วก็หยุดอยู่กับที่ และไม่มีเสียงชนกับรถคันอื่น ทีนี้เป๊กจึงมองไปทางถนนเบื้องหน้า กลับพบแต่เพียงความว่างเปล่า และแสงไฟจากเสาไฟฟ้า ที่อยู่ห่างกันหลายสิบเมตร เป๊กรู้สึกงงกับเหตุการณ์ตรงหน้าเป็นอย่างมาก และหากจะบอกว่าตนเองง่วงหรือว่าหลับใน ก็ไม่น่าจะใช่ เพราะก่อนหน้านี้ก็เพิ่งกินกาแฟมาหมาดๆดังนั้นเป๊กจึงรีบขับรถไปต่อ โดยยังคงรู้สึกติดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่ และในขณะเดียวกัน เป๊กก็แทบจะเหยียบเบรกจนจม เมื่ออยู่ๆก็มีเงาสีดำพุ่งผ่านตัดหน้ารถไปด้วยความรวดเร็ว ความรู้สึกในตอนนั้น เป๊กรู้สึกว่าตนเองใจหายวาบ พร้อมกับรู้สึกตัวสั่นเพราะความกลัวและตกใจกับสิ่งที่เพิ่งเห็นไป และเมื่อตั้งสติได้ เป๊กจึงรีบบึ่งรถกลับบ้านด้วยความรวดเร็ว เพราะกลัวว่าหากมัวช้าอยู่แบบนี้ อาจจะเจอมากกว่าเงาดำก็ได้ จนกระทั่งขับรถกลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อย เป๊กก็เห็นว่าแม่ตั้งท่าจะเดินกลับเข้าไปในบ้าน เป๊กจึงรีบตะโกนเรียกแม่ให้หยุดรอตนด้วย ซึ่งพอได้ยินแบบนั้น แม่ก็ทำสีหน้าแปลกใจ เพราะปกติแล้ว เวลาแม่เปิดประตูบ้านให้ เป๊กก็ไม่เคยเรียกด้วยน้ำเสียงสั่นๆแบบนี้ แต่ในจังหวะนั้น แม่ก็หยุดรอเป๊ก และเป๊กก็ไม่ได้เล่าอะไรให้แม่ฟัง นอกจากจะพูดว่า รู้สึกไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวเท่าไหร่ ซึ่งหลังจากที่เป๊กกลับเข้าไปในบ้าน พร้อมกับแม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป๊กก็รีบเข้าห้องไปอาบน้ำและกินยาแก้ไข้ พร้อมกับรีบเข้านอนด้วยความรวดเร็ว เพราะตั้งใจว่าหากตื่นขึ้นมาพรุ่งนี้เช้า จะได้ลืมเหตุการณ์อันน่าสะพรึงไป แต่ว่าทุกอย่างก็กลับตาลปัตร เพราะในขณะที่กำลังพยายามข่มตานอน เป๊กก็ได้ยินเสียงเคาะกระจกหน้าต่างดังหนึ่งครั้ง ซึ่งในตอนแรกก็พยายามคิดว่าน่าจะหูแว่วไปเอง แต่พอจะหลับตาลงอีกครั้ง เสียงเคาะกระจกหน้าต่างก็ดังขึ้นติดต่อกัน ประมาณ5 ครั้ง สุดท้ายเป๊กจึงรีบลุกออกจากที่นอนพร้อมกับหันไปมองหน้าต่าง ด้วยความหวาดระแวง ซึ่งพอหลังจากลุกขึ้นมานั่งได้แล้ว เสียงเคาะหน้าต่างก็ไม่ดังขึ้นอีก เป๊กจึงตั้งใจว่าจะหอบหมอนกับผ้าห่มไปขอนอนห้องกับแม่ แต่เพียงครู่ถัดมา หลังจากที่หยิบผ้าห่มและหมอนขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จู่ๆเป๊กก็ได้ยินเสียงเหมือนกับอะไรบางอย่างกำลังขูดกับตัวรถ เสียงดังคลืดๆและครั้นว่าจะเปิดม่านดูผ่านกระจกก็ไม่กล้า เป๊กจึงรีบตัดสินใจวิ่งออกจากห้อง และไปขอนอนกับแม่ จนกระทั่งรุ่งเช้า เป๊กก็ต้องขอลากระทันหัน เพราะว่าอยู่ๆก็จับไข้หนัก จนสุดท้ายเป๊กก็ยอมเล่าให้แม่ฟัง ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเป๊กเจอกับอะไรบ้าง และเมื่อเป๊กหายแล้ว แม่จึงพาเป๊กไปทำบุญสังฆทานที่วัด โดยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เป๊กก็เริ่มเปลี่ยนเส้นทางในการกลับบ้าน และก็ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไร จนถึงทุกวันนี้